ไปเที่ยวต่อดิ
ไม่ไม่ไม่ไปด้วยกัน ไม่ไปไม่ไป
เอ้าไม่ว่างเหรอวันนี้ว่างไหมเหรอ
ฮะ
เอ้ยปาร์ตี้ดิวันนี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ไม่ว่างไม่ว่าง วันนี้เพื่อนมาจากขอนแก่น
อ๋อ
อืมใช่
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่มีเวลาให้เขาหรอกครับผมไม่มีเวลาไปไร้สาระแบบคน
ครับนี่นี่ยาวไปแล้วครับ
อ๋อ
อย่าเออเออ
นี่นี่ออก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 อากาศกี่วันเนี่ย
จะมวด
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะจะขมวดเข้าละว่า
อ่าขมวดก็ว่า
อ๋อนี่
ปิดเถอะเออ
อ๋อสาระมาแล้วสาระมาแล้ว
อ่า อ่ะ
นี่แหละที่คุยมาทั้งหมดไม่ออกนะมาออก
นี่เปิดเทอม
ครับเปิดเทอมเมื่อไหร่ครับ
ตรงนี้แหละ
สอบเป็นไงบ้างเปิดเทอมเป็นยังไงเด็กๆเปิดเออ
สอบไปแล้วครับ แต่ว่ายังไม่รู้คะแนนครับผม
สอบได้เปล่า
ได้สอบครับผม
ฮะ
ได้ได้สอบ
อย่าพูดอย่างนั้นสอบได้สอบได้
สอบได้สอบได้
ทำได้ก็ทำได้เนาะเดี๋ยวเปิดเปิดเทอมตอนไหนคะ
ทำได้ครับทำได้ครับทำได้ครับ เปิดเทอมต้องถามรุ่นน้องเขาผมยังไม่ได้คุยแต่ว่าเริ่มลงทะเบียนแล้ว เมื่อวานไปจ่ายตังค่าเทอมของของเทอมใหม่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับผมสบายใจได้ว่ายังเรียนต่อเทอมหน้าแน่นอน
อ่ะไหนวินิตโอ้ยตายละ
เดี๋ยวดิอะไรก็เรียกแต่ชื่อกันเนี่ยทำไมอย่างนี้อ่ะ
กันกูต้องโวยวาย
อ๋อเหรอเอาโทษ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 
วินิตก็ตอนนี้เรียนอยู่
ครับ
ออกยังคะเออโอเค
ออกไหน
บอกที่แล้วเปล่า
เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยว
เกด
รู้สึกไหมว่าวันนี้ผมเซ็กซี่รู้สึกไหมเป็นแบบกระตะกุกตะกักแบบพูดไม่ถูก หรือเขินหรืออะไรอยู่ไม่รู้ฮะ
ไม่เขินแต่ว่าแบบ
ฮะ ยังไงมีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะมดกัด
อ๋อมดกัดมดกัดพิษมันแล่นขึ้นสมอง.